ตามเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 จะแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์ การแข่งขันเพื่อคว้าโควต้าปลุยโอลิมมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 24 ทีมแบ่งเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีมแต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาแค่ทีมอันดับ 1-2 ที่มีผลงานดีที่สุดเท่านั้นที่จะได้ตั๋วเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสในปี 2024 ทั้งนี้ทีมชาติไทยถูกจับสลากไปอยู่ในกลุ่ม C มีทีมร่วมกลุ่มอย่างเจ้าภาพโปแลนด์ สหรัฐอเมริกาแชมป์เก่า ในโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่น อิตาลีแชมป์เนชั่นลีกปี 2022 เยอรมนี เกาหลีใต้ สโลวีเนียและโคลอมเบีย ตารางวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกตามเวลาประเทศไทย วันที่ 16 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบ เยอรมนี วันที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบ สหรัฐอเมริกา วันที่ 19 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบ อิตาลี วันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 22:30 น.ไทยพบ โปแลนด์ วันที่ 22 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบ สโลวีเนีย วันที่ 23 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบ เกาหลีใต้ วันที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบ โคลอมเบีย ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลโอลิมปิกหญิง 2024 รอบคัดเลือกทางช่อง Workpoint ช่อง 23